Proof of Stake กับ Proof of Work ก็เหมือนกันที่ว่าคนรวยสามารถซื้อ เอ ซิก หรือ Stake ได้มากกว่าคนจน เพราะงั้น Proof of Stake น่าจะดีกว่า เพราะการซื้อ เอ ซิก มีต้นทุนสูงกว่าการวาง Stake อาจารย์คิดยังไงกับแนวคิดนี้ครับ Well ถ้าคุณมีเงินมากพอใน Proof of Stake นะ คุณก็จะสามารถมีโอกาสในการสร้างบล็อกได้มากกว่าคนอื่นนะฮะได้ block reward มากกว่าคนอื่นนะได้ yield มากกว่าคนอื่น ได้บ่อยกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นคนที่มีเงินมากกว่า ก็จะวางเงินเขาไว้ แล้วก็สามารถได้ผลตอบแทนมากกว่า โดยที่ไม่มีความเสี่ยงใดๆ เพราะ slashing มันก็ไม่ใช่ความเสี่ยงที่แท้จริงเท่าไหร่ ถ้าคุณแบบวางอย่างถูกต้องนะครับ ดังนั้นเงินของคุณก็จะงอกเงยขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะได้เงินทุกครั้งที่คุณได้เงินมา คุณก็สามารถถอน stake คุณกลับมา คุณก็ยังมีเงินอยู่เท่าเดิม แล้วคุณก็วางเข้าไปใหม่ได้นะ คุณสามารถที่จะวางเข้าวางออกเปลี่ยน stake เปลี่ยน node ต่างๆ นานาได้ เงินของคุณไม่ได้หายไปไหน การวาง stake คุณเอาเงินวางไว้เฉยๆแล้วคุณได้กำไรออกมา เป็นค่าใช้จ่ายในการใช้งานระบบนะฮะ มันคือการเก็บภาษี แล้วเอาภาษีเนี่ยไปประเคนให้กับคนที่วางเงินค้ำจุนระบบ หรือวางเงินเพื่อให้ระบบสามารถทำงานได้ วางเงินเพื่อที่จะเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินว่าใครมีสิทธิ์ใช้ระบบไม่มีสิทธิ์ใช้ระบบ ใน Proof of Work ถ้าคุณมีเงินมากกว่า คุณซื้อเครื่องขุดได้มากกว่า คุณซื้อเครื่องขุดมาเสร็จปุ๊บ คุณยังไม่แน่ใจว่าคุณจะได้เงินจากเครื่องขุดนี้หรือเปล่า คุณต้องหาซื้อไฟฟ้าให้ได้ก่อนนะฮะคุณต้องหาที่ตั้งเครื่องขุดให้ได้ คุณต้องจ้างวิศวกรควบคุมโรงขุดนะฮะ Fire Safety คุณต้องซื้อประกัน แล้วคุณก็ต้องทำการขุด คุณอาจจะต้องทำการขุดไปหลายปี สามสี่ ปีกว่าที่คุณจะสามารถคืนทุนเงินทุนที่คุณลงทุนไปได้ ตลอดเวลา สามสี่ ปีนั้น คุณสร้างงาน คุณสร้างอาชีพ คุณซื้อกำลังไฟฟ้า คุณจ่ายเงินให้กับผู้ผลิตไฟฟ้า ในกรณีที่เป็นบริษัทเอกชน คุณสร้างงานสร้างอาชีพให้กับบริษัทเอกชน ในกรณีที่เป็นรัฐวิสาหกิจ คุณสร้างงานให้กับรัฐนะฮะ ในระหว่างนั้นคุณซื้ออุปกรณ์ที่ผลิตมาจากการผลิตจริงๆนะ คุณสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนใน supply chain ทั้งหมดที่ผลิตเครื่องขุดนะ ในระหว่างนั้นคุณซื้อที่ดิน คุณ operate ที่ดินนะ คุณมีบริษัทของตัวเอง แล้วคุณก็ใช้ทรัพยากรเหล่านี้ที่คุณลงทุนไปจ่ายไปก่อนแล้ว และไม่มีวันได้คืนมาด้วยนะ เพราะว่าขายต่อมันก็ไม่ได้ได้ตังค์เท่าไหร่ใช่ไหม เพื่อที่จะลุ้นว่าผลประกอบการที่จะได้จากการพยายามทำงานให้ดีที่สุด ประสิทธิภาพสูงที่สุด มันจะสามารถทำให้คุณได้กำไรหรือเปล่า ตัว proof of work มันเป็น product ที่ผมอธิบายว่า proof of work คือ product คือหมายความว่าอย่างนี้นะฮะ คือการสร้าง proof of work มันคือการสร้างผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มี productivity แต่ว่าการสร้าง proof of stake มันไม่ใช่ product มันคือการพิสูจน์ว่ารวย พิสูจน์ว่ามีเงิน พิสูจน์ว่าเงินนี้เอามาเสี่ยงจริงๆ แล้วได้รับผลตอบแทนไปโดยที่เงินนั้นระหว่างทางที่พิสูจน์นั้นเนี่ยไม่ได้สร้าง productivity อะไรเลย เพราะฉะนั้นมีเงินซื้อเหรียญเยอะได้ มีเงินซื้อ เอ ซิก เยอะได้ มันก็ไม่แปลกที่จะไม่เข้าใจนะครับ